หลายคนกำลังมองหาโอกาสจะทำยังไงดีให้ช่วงเวลานี้มีรายได้ วันนี้เรามีอีกหนึ่งโอกาสใหม่ๆนำมาฝากนะคะ แพลตฟอร์มนี้มีความน่าสนใจมากขนาดไหน ศูนย์แลกล้านนะคะคุณผู้ชม ต้อนรับแขกรับเชิญของเราดีกว่านะคะ คุณอายุธกลางรัก ประธานกรรมการบริหารบริษัท ยูริช คอร์ปอเรชั่น จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอายุธครับผมเมื่อกี้เราได้ฟังพี่โอพูดไป โอ้โห ศูนย์แลกล้าน ศูนย์แลกล้านโอ้โห น่าสนใจมาก
แต่เราต้องถามก่อนว่าเราไม่ได้หูฝาดใช่ไหม
ใช่ใช่คือแบบฮะเดี๋ยวก่อน
คือที่เราที่เราพูดนี่เป็นเป็นเออมันมันมีโอกาสมันเป็นไปได้จริงใช่ไหมคะ
ศูนย์ศูนย์แลกล้านศูนย์แลกล้านที่ว่ามันมันคืออะไรครับคุณอายุธครับ
ครับศูนย์แลกล้านนะครับเป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งครับที่เราลงทุนศูนย์บาท แต่เราสามารถได้ผลลัพธ์จากการทำงานมากถึงหนึ่งล้านบาทได้
หืม
นะครับ
อืม
โอ้โห นี่กำลังงงตกใจอยู่เลยฮะ
ครับซึ่ง
ศูนย์บาทยังไงครับมันมันทำยังไงครับ
ครับซึ่งต้องบอกว่าระบบตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Dropship Platform นะครับซึ่งบุคคลทั่วไปสามารถที่จะเข้ามาทำ Dropship Platform ตัวนี้ได้นะครับโดยที่คนลงทุนศูนย์บาทนะครับและนอกจากนั้นครับคุณไม่ต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของการสต็อกสินค้านะครับไม่ต้องจัดไม่ต้องแพ็คไม่ต้องจัดส่งของเองนะครับคือระบบตัวนี้เนี่ยก็จะดำเนินการให้ทั้งหมดเลยครับ
เดี๋ยวนะ พอบอกว่าไม่ต้องลงทุนใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปร่วมด้วยเนี่ย เราจะไปร่วมด้วยได้ยังไงคะ คือต้องต้องต้องเป็นคนกลุ่มไหนแบบไหนยังไง
ครับต้องบอกว่าแพลตฟอร์มตัวนี้ถูกออกแบบมาให้คนทุกกลุ่มทุกอาชีพสามารถที่จะเข้ามาร่วมได้ทั้งหมดเลยครับโดยการลงทุนต้องบอกว่าคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแล้วแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับก็คือ ยูริส เนี่ยนะครับจะมีสิ่งต่างๆที่จะรองรับในเรื่องของการทำงานไว้ให้ทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อทุกอย่างแพลตฟอร์มอืม
คือพอพูดถึง YouRich เนี่ยฮะมันเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งใช่ไหมคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าแพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ยคืออยากให้คุณอายุช่วยขยายความนิดนึงว่าเจ้า
ครับ
YouRich เนี่ยมันแท้จริงแล้วแพลตฟอร์มเนี่ยมันมันมันคืออะไรหน้าตามันจะเป็นแบบไหนครับคุณอายุครับ
ครับ ยูริส นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเอานวัตกรรมทางการตลาดที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบันครับรวมเข้าด้วยกันนะครับซึ่งทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับได้ง่ายสะดวกรวดเร็วนอกจากนั้นครับยังทำให้คนที่ต้องการสร้างรายได้นะครับสามารถเข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะครับสมัครสมาชิกฟรีได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมทำธุรกิจโดยแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในการทำการตลาดออนไลน์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
คืออย่างที่เราเห็นอยู่หน้าจอนี้ใช่ไหมฮะ
เธอเออ
ครับ
ที่เราเห็นหน้าจอนี่คือมันมันมันคือมันอยู่ในแพลตฟอร์มที่ที่เราจะได้เข้าไปดูข้างในใช่ไหมฮะเจ้า YouRich นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
เป็นรูปร่างหน้าตาของแพลตฟอร์ม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณมีเพียงแค่สมาร์ทโฟนใช่ไหม เครื่องเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ
คุณสามารถที่จะเข้าแพลตฟอร์มนี้ได้เลย
ใช่ครับแพลตฟอร์มตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่คุณสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวในการทำธุรกิจในการทำงานจนสามารถสร้างรายได้มูลค่าเป็นล้านได้โดยใช้มือถือเครื่องเดียวเลยเพราะว่า
ครับ
แต่
ถูกออกแบบให้ทำงานโดยใช้มือถือครับ
อ๋อ แต่ว่าทีนี้ในส่วนของการลงทุนอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะคะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่มีมือถือเครื่องเครื่องเดียว ทีนี้การทำงานหรือวิธีการที่เราจะไปเข้าร่วมค่ะ ที่จะทำให้เราได้ได้สิ่งตอบแทนกลับมาเนี่ยเราต้องทำยังไงอะคะ
อืม
ครับเริ่มต้นนะครับ บุคคลที่จะเข้าร่วมนะครับคุณสามารถสมัครได้ฟรีเลย
ครับ
นะครับ
จำกัดอายุ จำกัดเพศ จำกัดอาชีพไหมฮะ
แค่สิบแปดปีขึ้นไปเท่านั้นครับโดยที่ไม่จำกัด เพศอายุหรือว่าอาชีพเลยแต่อายุเนี่ยคือสิบแปดปีขึ้นไป
อ๋อขอแค่
อ๋
นะครับ
สิบแปด สิบแปด ปีขึ้นไป
อ
ถูกต้องครับ
แล้วคือถ้าคนที่เขาอยากจะลงทุนแน่นอนว่า โอ้โห พอพูดขนาดนี้แล้วก็คือ ถ้าอย่างผมเนี่ย ผม ผมไม่มีความรู้เลยเรื่องของการตลาด เรื่องของการลงทุนอะไรเงี้ย ผมจะสามารถเข้ามาร่วมกับทาง
อืม
YouRich ได้ไหมฮะ
ครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ครับไม่มีประสบการณ์นะครับไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เราจะมี U Academy ครับซึ่ง U Academy นะครับจะเป็นคอร์สเรียนรู้เรื่องของการตลาดออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า
อืม
คอร์สเหล่านี้นะครับถ้าเป็นข้างนอกทั่วๆไปเนี่ยเรียนทุกเดือนขั้นต่ำหนึ่งปีเนี่ยมูลค่าไม่ต่ำจาก
อือฮึ
สามหมื่น บาท
อ
ครับ
แต่สำหรับ
ืม
YouRich นะครับเราเตรียมคอร์สเหล่านี้ไว้ให้ทุกท่านเรียนฟรีทั้งหมดเลยเรียนฟรีแบบว่าทุกเดือนทั้งปีเลย
ค่ะใช้เวลานานไหมคะ กว่าที่เราจะเข้าใจขั้นตอนทั้งหมด แล้วก็แพลตฟอร์มในการทำงานของ YouRich
ครับจริงๆแพลตฟอร์มตัวนี้ถูกออกแบบให้ ทำงานง่ายนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายซึ่งการเรียนรู้เนี่ยเราจะมีตั้งแต่ step ศูนย์ถึงร้อยเลย
อือฮึ
เราไม่ต้องกังวลว่าเราเข้ามาแล้วเราเราไม่เก่งไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ใดทั้งสิ้นนะครับผมจะบอกว่า
อือฮึ
คุณไม่เก่งเลยเนี่ยเราจะสอนคุณตั้งแต่ศูนย์เลยจนจนกว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้หลักล้านได้
ค่ะนะคะเราในส่วนของระยะเวลาถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสอบรมนะคะ ฝึกทักษะไปเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะลงมือทำได้เลย แล้วมันมีผลตอบแทนกลับมาเลยไหมคะ
ใช่ครับถูกต้อง หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับจะสร้างผลตอบแทนได้นะครับจากการทำงานเนี่ยทุกๆวันเลย นะครับ
ทุกวันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
โอ้
อ๋ออุ้ยนะคะ
อุ้ย โหน่าสนใจ
จะจะ ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็คือคุณผู้ชมคือเขามีสอนนะเขามีอบรมนะคะซึ่งแน่นอนว่าการอบรมเนี่ยมันน่าจะบอกเรื่องราวหรือว่ารายละเอียดให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นถึงเจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้ ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยออนไลน์ใหม่เลยใช่ไหมคะที่ที่เพิ่งเปิดตัวเลย
ถูกต้องครับ
นะคะ เราตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าเราต้องการคนที่เข้ามาอบรมกับเรานี้สักเท่าไหร่ที่เราคิดไว้
ครับ ตอนนี้เราเราคิดไว้นะครับ user ในปีหน้าไตรมาสแรกเนี่ยขั้นต่ำต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเราเตรียม
อืม
เรื่องของระบบต่างๆไว้พร้อมแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการ training อบรมที่เป็น Master Coach ต้องบอกว่าคน training เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในในสาขานั้นจริงๆเป็นระดับ Master Coach นะครับซึ่งเตรียมพร้อมในเรื่องของการให้ความรู้การอบรมนะครับจนคนที่เข้ามาเรียนสามารถที่จะสร้างธุรกิจนะครับจากการลงทุนศูนย์บาทได้จริงๆ
อืม
คือถ้าฟังอย่างนี้แล้วคือหลายคนก็อาจจะยังมีคำถามอยู่ในใจนะคุณอาวุธนะว่า
ครับ
เอ๊ะลงฉันฉันไม่ต้องลงทุนเลยสักสักกระบาทเดียวแล้วมันจะได้เงินกลับมาสูงสุดเนี่ยถึงหลักล้านเนี่ยอยากจะให้คุณอายุช่วยสร้างช่วยช่วยยืนยันในเรื่องของความเชื่อมั่นในการมาร่วมงานกับทาง YouRich ให้อีกรอบหนึ่งฮะ
ครับ ตรงนี้นะครับผมนะครับมีความมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าแพลตฟอร์ม Uris นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มที่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่รวมเอานวัตกรรมที่ทันสมัยในยุคปัจจุบันระดับโลกนะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการโอกาสนะครับ
ครับ
ค่ะ
คนที่เจอวิกฤตนะครับหรือคนที่มองหาโอกาสดีๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดออนไลน์ที่ตอนนี้เจอวิกฤตหนักอยู่
อือฮึ
อืม
นะครับแพลตฟอร์ม Uris จะเป็นทางเลือกที่ผมต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่คุณสร้างหลักล้านได้จากการที่ลงทุนศูนย์บาทจริงๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นครับเรายังมีในเรื่องของการตลาดแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับที่จะคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนสมาชิกด้วย
อืม
นะครับแล้วก็กลยุทธ์เด็ดครับที่ห้ามพลาดกลยุทธ์เด็ดเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้หลักล้านจากการลงทุนศูนย์บาทนะครับซึ่งในคอร์สก็จะมีการสอนเรื่องกลยุทธ์ข้อนี้ด้วยครับ
อ่านะคะ
โอ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจล่ะ
้
ฟังจากเราบางทีอาจจะยังมีข้อสงสัยอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ ครับ
อยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะลองไปสมัครเรียนหรือว่าเข้าร่วมด้วยนะคะ ต้องทำยังไงคะ
ครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการคัมภีร์วิถีรวยด้วยนะครับซึ่งต้องบอกตอนนี้เนี่ยวันที่สิบหกนี้นะครับเราจะมีคอร์สพิเศษศูนย์ถึงล้านนะครับซึ่งอบรมโดยมาสเตอร์โค้ชผู้เชี่ยวชาญจริงๆในทางด้านนี้นะครับปกติเนี่ยเราจำกัดจำนวนคนเข้านะครับเพราะต้องเรียน
ครับ โอ้
training ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์นะครับแต่สำหรับคนที่สมัครสมาชิกฟรีนะครับถ้ามาจากรายการคัมภีร์วิถีรวย
ครับ บอกว่ามาจากคัมภีร์วิถีรวย
สมัครฟรีแล้ว
อืม
อ่าใช่สมัครฟรีแล้วเนี่ยนะครับ เข้าได้ทุกคนไม่จำกัดด้วยถ้ามาจากรายการคัมภีร์วิถีรวยครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
นี่ไง ชอบเลยตอนเนี้ย ของฟรีอะไรใครก็ชอบ
ถูกต้อง
และยิ่งถ้าเป็นของฟรีแล้วเพิ่มโอกาสให้คุณได้จริงๆตามที่คุณอายุธบอกเนี่ย
ถูกต้อง
อันเนี้ยต้องลองแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ
ครับผม อยากให้คุณ